ห้องพักพิเศษสำหรับเอลีชา ในเมืองชูเนม มีเศรษฐีนีคนหนึ่งเชิญเอลีชาไปรับประทานอาหารที่บ้าน ครั้นต่อมาเมื่อเอลีชาเดินทางผ่านเมืองนั้น ก็มักจะแวะไปรับประทานอาหารที่บ้านของนาง นางจึงบอกกับสามีว่า ผู้เผยพระวจนะท่านนี้เป็นคนของพระเจ้าจริงๆนะ เราจัดห้องเล็กๆ ไว้รับรองท่านที่ดาดฟ้านั้นดีไหมคะ เวลาท่านผ่านมาทางเมือง เราจะได้มีที่พักที่สะดวกสบายหน่อย ต่อมาเอลีชาและเกฮาซีคนรับใช้ แวะมาเยี่ยมอีกและพักอยู่ที่ห้องนั้น เอลีชาให้เกฮาซีไปเชิญนางขึ้นมาที่ห้อง แล้วให้เกฮาซีพูดกับนางแทน เจ้ามีน้ำใจเอื้อเฟื้อต่อเรามาก เราอยากตอบแทนเจ้าบ้าง จะให้เราทูลขอสิ่งใดจากกษัตริย์หรือท่านแม่ทัพ ให้แก่เจ้า ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ขอบคุณท่านมาก ดิฉันไม่ต้องการอะไรเลยจริงๆ เมื่อนางออกไปแล้ว เอลีชาถามเกฮาซีว่า เจ้าคิดออกไหมว่า เราจะทำอะไรให้นางดี เกฮาซีตอบว่า อ้าว ท่านก็เห็นอยู่ว่านางไม่มี ลูก ถ้านางอายุมากขึ้นคงไม่มีใครดูแลนาง เออ จริงสินะ เอลีชาพูด เจ้าช่วยไปเชิญนางขึ้นมาอีกทีเถิด เมื่อนางมาถึงห้อง หน้าประตูห้องเอลีชากล่าวว่า เราให้สัญญาว่าปีหน้าในเดือนนี้เวลานี้เจ้าจะมีบุตรชายหนึ่งคน นางแทบไม่เชื่อหูตัวเอง แต่ในปีถัดมานางกับสามีก็ได้ลูกชายคนหนึ่งจริงๆ